ส.วอลเลย์บอลเกาหลีพิจารณาเพิ่มค่าเหนื่อย โควตาเอเชียหลังฟอร์มปังกว่าผู้เล่นโลคอล วันที่ 8 ธันวาคม 2566 สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีโคโวเตรียมหารือเกี่ยวกับการขยายประเทศที่มีสิทธิ์ได้รับโควตาเอเชียจากเดิม 10 ประเทศ ไทย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย เมียนมา ญี่ปุ่น มองโกเลีย ไต้หวันและฮ่องกง เพิ่มเป็น 64 ประเทศสมาชิกสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย AVC ยกเว้นออสเตรเลียซึ่งแทบจะเป็นประเทศในยุโรปอยู่แล้ว เพื่อขยายประตูสู่ผู้เล่นเอเชียกลางและตะวันตกเฉียงใต้เช่นคาซัคสถานปากีสถานและอุซเบกิสถาน ซึ่งทำผลงานได้ดีในการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ปัจจุบันค่าเหนื่อยสูงสุดของโควตาเอเชียทั้งชายและหญิงถูกกำหนดไว้ที่ 100,000 ดอลลาร์ ประมาณ 3.5 ล้านบาท แต่หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลผู้เล่นโควตาเอเชียบางคนทำผลงานให้ทีมมากกว่าผู้เล่นในประเทศที่ได้รับเงินเดือนสูงกว่ามากทำให้มีข้อเสนอว่าควรขึ้นเงินเดือนให้ตรงกับความเป็นจริง แต่ละสโมสรกำลังวางแผนที่จะร่วมกันหาวิธีกำหนดเงินเดือนสูงสุดสำหรับปีแรกของวีลีกจะเพิ่มจำนวนเงินขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ต่อสัญญาหรือเพิ่มเงินเดือนประจำปีสำหรับปีแรกทั้งหมด